สองตัวพี่น้อง ตัวผู้มันสิเป็นตัวน้อยได้นกอันนี้ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ขอพามาเยี่ยมนกขุมเด้อพี่น้อง มันอยู่แถวนี้แหละมันนอนแต่เก่าพี่น้องมา ลุ้นนำกันสิได้บ่มื้อนี้ สิมานบ่พี่น้อง เยี่ยงนกขุมพี่น้องเยี่ยงนกขุมข้อยเอาด่างมากวบเอาได้พี่น้อง ยามกลางเว้นข้อยเห็นมันหลายอยู่ สองตัวพี่น้อง นี่ สองตัว ทางอันทางจับกล้องทางจับกวบพี่น้องเอ้ย ตัวผู้กับตัวแม่นี่พี่น้อง เด็ก นกขุมมันจะเป็นอันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้คือนกขุม ตัวผู้ได้นี่ตัวน้อยนี่ประมาณว่า คือว่าตัวแม่บ่ ตัวแม่ตัวน้อยบ่ ว้าว สองตัวแล้วไป ไปลุ้นต่อไปพี่น้อง ได้แล้ว ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เราใส่ถุงก่อน โอ้ยไปตัวหนึ่งพี่น้อง มันนอนนำกันสองตัว เขาบ่เห็นมัน สามตัว อ่อนมันนอนพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว ก็ต้องขาดพี่น้องโอ้ไปหมด เจอแล้วเจอแล้ว โอ้เสียดายมันไป ก็ต้องขาดพี่น้อง เกือบไป สี่ตัวแล้วพี่น้อง สี่ตัวแล้วไป ไปยังอีกพี่น้อง โอ้มันไปหลายตัวพี่น้องไอ้เมื่อคืนนี้ ถ้ามันบ่ไปหลายตัวมันสิได้อยู่ มันเดือนแจ้งเนี่ยพี่น้องมันอยากแห่ ถ้าเดือนมืดนี่ใครยังบ่แห่ เด้ ตัว โตซามันโตนกกระทาหน่อยนะพี่น้อง เขาจะเอาไปเลี้ยงไอ้พี่น้องบ้าน เขาจะเอาไปเลี้ยงได้นี่ มันเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย เขาหามาเที่ยวนี้เขาบ่ได้กินเลย เขาจะเอาไปเลี้ยง แล้วก็มีอันพวนเขาจะสั่งขออยู่พี่น้อง เขาจะอยากได้ไปเลี้ยง เด็กมันงามดีพี่น้อง คล้ายๆกับนกกระทาเลยพี่น้อง อันเดียวกันแต่ว่าตัวนี้มันสิน้อยกว่า ตัวมันก็สวยงามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตาแพงคือหยังนี่ตัวแม่นี่มันสิตัวอันตัวใหญ่แหละพี่น้องเอ้ย ตัวผู้มันสิเป็นตัวน้อยเด้อนกอันนี้ ค้างไว้นี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยสิอัน ไปหาตุ่มมาใส่เอา อาหารมาให้มันกิน แล้วก็สิเอาไปให้อันผู้เพิ่นสั่งก่อนแหน่ เพิ่นสิเอาไปเลี้ยงคือกันเลยพี่น้อง โอ้ยแต่แพง แต่ว่ากินก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยนกอันนี้ เอาไปลาบกินแซ่บแซ่บ สำหรับอันอยู่อันแถวหน้าข่อยนี่มันสิหลายเด้อพี่น้อง หลายแฮงนกอันนี้เป็นหมู่อยู่ มันสิไปหาเคียกินคือกันอัน กับไก่แหละพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมพี่น้องก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขโชคดีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องพบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ